สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิป รถจักรยานยนต์ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ตัวหนังสือคำว่า Wave นะครับก็จะ ตัวใหญ่นะครับติดอยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้คือเป็นหนึ่งร้อยสิบ คาบู ตัวแรกๆเลยนะครับ สำหรับรถ รถคันนี้นะครับผมได้รื้อออกมา คว้านลูกสูบแหวนใหม่นะครับ คว้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้คือ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบครับก็ จะมีตัวเลขบอกอยู่นะครับก็คือเนี่ยฮะ หนึ่งศูนย์แปดนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยสิบซีซีนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำนะครับสำหรับท่านใดที่ ได้ถอด มาคว้านลูกสูบแหวนแล้วนะครับ โซ่รอลิ้น ส่วนมากก็ จะยืดนะครับ มันจะมีเสียงดังซ่าๆนะครับก็ อยากแนะนำให้ ทุกท่านที่ใช้ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวนี้อยู่นะครับ ก็เวลาเปลี่ยนโซ่นะครับอยากแนะนำเป็นโซ่ โซ่เส้นใหญ่นะครับนี่ฮะโซ่รอลิ้น ก็จะมี ขนาดหนากว่าเดิมนะครับ นะฮะ มันจะเป็นข้อหนานะครับ สำหรับหนึ่งร้อยสิบ คาบูนะครับรุ่นนี้ ตัวนี้จะใช้โซ่รอลิ้น เก้าสิบข้อนะฮะ นะฮะอันนี้ก็คือเป็นโซ่ที่ติดรถอยู่นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะยืดพอสมควรนะฮะยาน อันนี้คือเส้น นะฮะเนี่ย เส้นที่ผมจะ ถอดใส่เข้าไปแทนเส้นเส้นเดิมนะครับ ก็จะยืดอายุ การใช้งาน อของรถจักรยานยนต์ได้ อีกนานเลยนะครับ สำหรับข้อเสียของโซ่ราวลิ้นนะครับถ้า เขา ยาน มากเกินไปนะครับก็จะทำให้ยางกลิ้งนะครับตัวนี้ฮะ ยางกลิ้งที่อยู่กับเสื้อสูบนะครับเนี่ยฮะอยู่ข้างในนะครับ เขาก็จะสึกไวนะครับ เนี่ยเหมือนแบบเป็นรอยโซ่ พูดง่ายๆว่าโซ่กัดนะครับเนี่ยจะเหลือประมาณเนี้ยฮะ อันนี้ก็คือ ยางกิ้งนะครับ ตัวใหม่นะครับ ดูดูหน้าตาเต็มๆของเขานะฮะ เนี่ยเขาจะ เต็มประมาณนี้นะครับ ที่ผมมาแนะนำนะครับในวันนี้ก็ไม่ใช่ว่า จะเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นเส้นใหญ่แล้วนะครับ เครื่องจะไม่พังนะครับ หรือไม่เสียหายนะครับ อยู่ที่ท่านดูแลรถของท่านเองด้วยนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับก็ ต้องเปลี่ยน ให้ตามกำหนดนะครับ ตามระยะ การใช้งานนะครับ แล้วก็มาดูนะครับว่า ผลเสียนะครับที่ ที่เรา ไม่เปลี่ยนโซ่ราวลิ้นนะครับ ถ้ามีเสียงดังซ่าๆแล้วนะครับ แต่อันนี้คือไม่ อ่ายังไม่ ไม่เสียหายเยอะนะครับคันนี้นะฮะ อันนี้ผมก็จะ อ่า เอาไว้ให้ทุกท่านดู เฉยๆนะครับ ถ้า ถ้าเราไม่เปลี่ยนนะครับ เนี่ยอันนี้คือปกตินะครับ ฟันตัวเนี้ยครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนนะฮะไอ้ถ้าเราไม่เปลี่ยนโซ่ถ้าโซ่ดังนะครับ เขาก็จะเหยินนะครับ เหยินคือแบบเนี้ยฮะเนี่ยเขาจะเอียงแบบเนี้ยครับเนี่ยอันนี้ที่ผมเคยได้ เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ถ้าเปลี่ยนตัวนี้นะครับก็คือต้องผ่าเครื่องอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ถึงจะถอดตัวนี้ออกมาได้นะครับ เนี่ยฮะ ผลเสียของโซ่ราวลิ้นที่ว่ามีเสียงดังซ่าๆ หรือว่าดังครอกแครกครอกแครกเงี้ยถ้าเราไม่เปลี่ยนนะครับ ผลเสียตามมาเยอะเลยทีเดียวนะครับ นำมาฝากให้กับ ทุกท่าน <laughs> ได้สังเกตอาการรถของท่านเองนะครับ สำหรับของท่านที่ว่าใช้งาน หนักๆนะครับ ก็ถ้ามีเสียงดังครอกแครกครอกแครกแครกนะฮะก็ลองฟังดูนะครับ สังเกตดูก็ นำไปให้กับ ช่าง ที่อยู่ใกล้ๆบ้านนะครับ ลอง ลองเช็คดูนะครับ หรือว่าท่านใดที่ทำเองได้ก็ ก็ ซ่อมบำรุงรถของท่านเอง ได้ก็ถือว่า ประหยัด เงินในกระเป๋าไปค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับ ก็สำหรับยุคนี้นะครับ ก็ ยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะฮะหลายๆท่าน เงินค่อนข้างหายากนะครับ ถ้าได้รื้อหรือว่า ออกเอามาทำเยอะๆนะครับ ซ่อมเยอะๆนะครับ เงินในกระเป๋าเราก็ ค่อนข้างจะหายากพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะในยุคปัจจุบันนี้นะฮะ ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามาติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ นี่ก็คือโซ่ ราวลิ้นนะครับ ที่ ผมได้ใส่เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะ โซ่ลิ้นอย่างหนานะครับข้อหนานะครับ ก็จะทำให้ ในการยืดของโซ่ราวลิ้น ช้าลงนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม โซ่ราวลิ้นนะครับ ที่มีขนาด หนานะครับกับของเดิมๆนะครับจะจะเป็นเส้นเล็กนะครับ ก็เส้นใหญ่ก็สามารถยืดอายุการใช้งานได้ นานยิ่งขึ้นนะครับ ก็อย่าลืมนะฮะ น้ำมันเครื่องนะครับก็ต้องถ่ายตาม อายุ การใช้งานรถของท่านด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่า เปลี่ยนโซ่ขนาด เส้นหนาเข้าไปแล้ว แล้วน้ำมันเครื่องไม่ต้องถ่ายก็ ไม่ใช่นะฮะก็ถือว่าท่านคิดผิดนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ